Girl, my body don't lie.
Red One.
Out of my mind. Let it rain over me.
Mr. Worldwide.
I'm rising so high, out of my mind.
Mark Anthony.
So let it rain over me. I let it rain over me.
คิดเองฉันทำได้ โหมดแบบมั่นใจทำได้จริงอาชีพคุณต้องการ ถ้าคุณทำโหมดจริงๆ มันจะเป็นอย่างจริงนะคะฉันทำได้ฉันทำได้ คุณทำได้คุณทำได้เราทำได้เราทำได้ สวัสดีค่ะ
สวยขึ้นเหนือศีรษะ เอาตั้งบนศีรษะเอาตั้งบนศีรษะ หน้าเชิดครับหน้าเชิดยิ้ม ไว้ข้างไหล่ ดันออกมาลูกมีน้อยดันเยอะๆมีเยอะก็ต้องดันให้มันออกมา ไม่มีไม่เป็นไรพยายามไว้ อย่าดีช่วยได้ อ่ะไว้ข้างลำตัวหายใจเข้า หายใจออกยิ้ม เอาปรบมือตัวเองหน่อยแล้ว เรื่องของ sound speed น้องพีมีเสียงดังฟังชัด แล้วก็ดีมากๆ แต่น้องพีพูดเร็วเกินไป การพูดเร็ว มันมีผลเสียยังไง การพูดเร็วเนี่ยจะทำให้คนอื่นเขาฟังจับใจความของเราไม่ได้ ฉะนั้นน้องพีเพิ่มเติมในเรื่องของการพูดที่ช้าลง มีจังหวะยังไง เป็นอย่างนี้เป็นต้น สวัสดีค่ะ วะดิฉันชื่อ วะนางสาว เป็นวะ
พี่ฟังคะต้องพูดวักด้วยไหมคะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวจะช่องเรา
นี่แล้วค่ะ
และน้องพีพูดที่ช้ากว่านี้นิดนึงเชื่อว่าน้องพีทำได้ และทำได้ดีด้วยตอนนี้พี่เป็นกำลังใจให้ปรบมือน้องพีหน่อยแล้ว
ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม
ฉันจะไม่ท้อเพราะฉันคือคนร้องเพลง จะร้องไปตามที่ใจบรรเลง ให้เพลงได้กูก้องไป
ดาวจะเต็มฟ้า แต่ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นยังมีที่ว่างมากมาย ที่พอให้ดาวอีกดวง และฉันจะไม่ยอมแพ้ จะหนักหนาเพียงใดก็จะรับมัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝัน ก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล เพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟากฟ้า เพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟัน เพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่า เพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ ฉันจะเป็นดาว Here we go. Yeah. แม้ต่างความคิด ชีวิตก็ไม่เหมือนกัน แต่เหมือนกันตรงที่ความมุ่งมั่น